สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเตรียมตัวไปเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับผม โอเคก็ข้อที่หนึ่งนะครับเราก็จะต้องมี passport ที่มีอายุเหลือมากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ ผมแนะนำว่าเราไปทำ passport ใหม่เลย ตอนนี้มันใช้มันทำได้ สิบ ปีแล้วนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเนาะทำทำไปแล้วก็ใช้ไปได้ยาวๆเลยนะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอกสารการจองที่พักกับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับผมเราก็จองไว้ให้เรียบร้อยเนาะส่วนที่พักเนี่ยบางที่เนี่ยมันสามารถ cancel ได้นะครับแต่เราจองไปก่อนได้นะครับส่วนข้อที่สามตัวนี้สำคัญมากก็คือ การลงทะเบียน K E T A นะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมลงทะเบียนเนี่ย เป็นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ก็คือหนึ่งเดือนที่แล้วเนาะ ช่วงนี้ที่ผมเช็คมาเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาในการอนุมัติเนี่ยประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงเจ็ดวันภายในช่วงเวลานี้คุณจะได้รับผล ตอบกลับของทาง K E T A นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ย ได้รับผลประมาณสามวันนะครับผม ต่อไปข้อที่สี่นะครับก็คือการลงทะเบียน Q Code Q Code เนี่ยเราจะลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าสามวันนะครับเช่น ผมบินวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับสมมุติ ก็ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดวันที่สิบแปดคุณค่อยลงก็ได้หรือว่า จะลงวันที่สิบเก้าหรือวันที่ยี่สิบวันเอ่อลงก่อนบินไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไปลงก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะลงไม่ได้นะฮะก็ไม่ต้องรีบใจร้อนนะครับอ่าส่วนข้อที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นการกรอกเอกสาร arrival card ก็คือ เอกสารการเข้าเมืองซึ่งตรงนี้เดี๋ยวคุณ Air Hostess เขาจะ เอามาแจกให้เราบนเครื่องบินเนาะเราก็ค่อยกรอกตอนนั้นก็ได้นะครับส่วนอันที่หกอย่าลืมแลกเงินวอนไปนะครับ แล้วก็ลองเช็ค rate ดีๆก็แนะนำเลยก็คือ Super Rich นะครับผม ส่วนข้อที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นปลั๊กไฟซึ่งตัวนี้สำคัญนะครับนี่ผมจะเอาให้ดูผมใช้เป็นปลั๊กไฟ หัวกลม แล้วก็มันจะเป็นเต้าเสียบแบบนี้ครับ อลองดูนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูซึ่งตัวนี้ผมใช้ของยี่ห้อโทชิโน่นะฮะ ซึ่งมันดียังไงก็คือในปลั๊กของเกาหลีอะครับ ไอตัวเต้าเสียบมันเนี่ยมันจะเป็น เป็นเบ้าเข้าไปถ้าเราใช้ตัวนี้เสียบมันก็จะพอดีเนาะแต่ถ้าเราไปใช้ไออันที่มันเป็น universal ที่มันใช้ได้หลายๆประเทศอะครับมันใหญ่เกินแล้วมันจะเสียบไม่ค่อยพอดีเวลาเราเสียบมันจะหลุดได้เนาะมันก็จะลำบาก เวลาเรา ต้องชาร์จแบตอะไรเงี้ยครับผมแนะนำใช้แบบนี้ไปเลยนะฮะ โอเคต่อไปข้อที่แปดนะครับก็จะเป็น เรื่องซิมการ์ด ซิมการ์ดเนี่ยเราสามารถไปซื้อที่สนามบินได้เลยเนาะหรือว่าใครจะใช้แพ็กเกจตามค่ายมือถือต่างๆที่แต่ละคนใช้อยู่ก็ได้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมจะเลือกใช้แพ็กเกจเปิดโรมมิ่งนะครับเพราะว่าเวลาเราไปถึงสนามบินเนี่ยผมก็จะเปิดโรมมิ่งเลยผมจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาต่อคิวซื้อซิมการ์ดเนาะอ่าส่วนข้อที่เก้าก็คือเรื่องบัตร T-Money นะครับบัตร T-Money เนี่ย ข้อดีคือมันสามารถใช้จ่ายค่ารถไฟฟ้าจ่ายของซื้อของในเซเว่นใน ร้านสะดวกซื้อต่างๆได้เนาะก็สามารถไปซื้อได้สถานที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกตามสถานีรถไฟตามสถานีรถไฟฟ้ามีมันจะมีเครื่องกดอัตโนมัติหรือว่าจะไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อก็ได้เช่น ในเซเว่นอะไรต่างๆเนาะก็มันมีหลายร้านเลยนะครับแล้วก็ ตัว ร้านเนี่ยมันจะมีเครื่องหมาย T-Money ติดอยู่ข้างหน้าเนาะถ้ามันมีเราก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับส่วนบัตร T-Money เนี่ยเราก็จะต้องเติมเงินเข้าไปด้วยเนาะ ครับ โอเคส่วนอันเนี้ยต่อไปผมจะแนะนำขอแนะนำอย่างอื่นเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับข้อแรกเลยเนี่ย จะเป็นแอปพลิเคชันในการดู map หรือการที่เราจะไปนั่งรถไฟฟ้าไปสถานที่ต่างๆนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยไปรวบรวมมาละมันมีสามแอป ก็คืออันแรกคือ Subway นะครับผมอันที่สองคือ Naver Map อันที่สามเนี่ยคือ Kakao Map นะครับตัวเนี้ยผมแนะนำว่าลองทุกคนลองลองโหลดมาดูก่อนก็ได้ทุกทุกแอปเลยนะฮะแล้วก็ลองลองใช้ดูว่าเราถนัดแบบไหนนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยมันจะบอกการเดินทางรถไฟฟ้าแล้วก็บอก ระยะเวลาบอกค่าใช้จ่ายด้วยว่าจะเสียเงินประมาณเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยเนาะเพราะว่าถ้าถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า Google Map เนี่ยมันมันใช้ที่เกาหลีไม่ได้นะครับอาจจะเนื่องจากเหตุผลของทางรัฐบาลของทางเกาหลีนี่แหละที่ไม่ให้ใช้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ อ่าส่วนต่อไปข้อที่สองนะครับก็จะเป็น กาเกาทีนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เรียกรถแท็กซี่ คือบางคนเนี่ยเราอาจจะเที่ยวเหนื่อยละ ซึ่งวันนี้เราแบบเหนื่อยไม่ไหวผมก็แนะนำว่าควรจะมีแอปนี้ติดไว้เราสามารถเรียกแอปเหมือนเรียก Grab บ้านเราได้เลยนะครับ ก็มันก็จะมีราคาอะไรบอกชัดเจนเนาะโอเคส่วนข้อที่สามที่ต้องรู้นะครับห้ามแอบถ่ายรูป บุคคลต่างๆสมมุติเราไปเจอคนสวยคนหล่อเราไปแอบถ่ายรูปเขาเก็บไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเขารู้เขาสามารถฟ้องเราได้เลยนะครับซึ่งค่าเสียหายค่อนข้างสูงเหมือนกันซึ่งเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าก็ต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เอ่อ culture ของแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะเราก็ต้องศึกษาไว้นิดนึง ส่วนข้อที่สี่เนี่ยเวลาเราไปกินอาหาร ให้เราเก็บถาดด้วย นะครับอ่าของเขาก็เราอาจจะไปยื่นให้พนักงานหรือว่า หลังกินเสร็จแล้วก็อาจจะมีที่เก็บถาดเนาะให้ให้เรา เอ่อให้เราเอาไปเก็บด้วยทุกครั้งนะครับอ่าส่วนข้อที่ห้าเวลาเรา จะเดินขึ้นบันไดเลื่อนบันไดอะไรต่างๆพวกนี้ให้เราชิดขวาถ้าเราเดินช้าหรือว่าแบบ เวลาขึ้นบันไดเลื่อนแล้วเราเราไม่เดินเราเรายืนอยู่บนบันไดเลื่อนใช่ไหมอ่าเราก็ชิดขวาไปเลยเพราะว่าเลนซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเลนของคนที่รีบให้เขาแซงขึ้นไปก่อนหรือหรือถ้าเรารีบเราก็ไปเลนซ้ายแล้วก็เดินขึ้นไปรัวๆได้เลยเนาะ ส่วนข้อที่หกนะครับห้ามส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น อ่าเช่นเวลาเราอยู่ในรถไฟฟ้าเนี่ย ก็แนะนำให้อ่าไม่ส่งเสียงดังนะครับอ่าแล้วก็เช่นอยู่ในแท็กซี่ก็ตามเพราะว่าการส่งเสียงดังในแท็กซี่เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการ ไปรบกวนสมาธิคนขับรถแท็กซี่ได้เนาะก็ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนข้อที่เจ็ด ชักโครกในห้องน้ำคือถ้ามันปิดฝาอยู่แปลว่าสะอาดพร้อมใช้นะครับผมเราก็เปิดมาใช้ได้เลยหลังใช้เสร็จอย่าลืมทำความสะอาดด้วยแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้อที่แปดที่ต้องรู้ก็คือน้ำประปาของเกาหลีสามารถดื่มได้นะฮะ อืมก็ในโรงแรมเนี้ยเปิดดื่มได้เลย คือเขามีมาตรฐานการรองรับมาแล้วว่ามันสามารถดื่มกินได้คือสะอาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อน้ำเปล่าใน ในตามเซเว่นอะไรเงี้ยราคามันจะค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะก็ส่วนข้อที่เก้านะครับก็พวกช้อนส้อมตะเกียบเนาะมันจะอยู่ในเก๊ะ ที่โต๊ะอาหารนะครับบางทีเวลาเขามาเสิร์ฟอาหารแล้วไม่ได้มีช้อนส้อมตะเกียบมาให้เนี่ยให้เราลองดูที่เก๊ะเนาะแล้วลองเปิดมาดูนะครับผมก็หลักๆก็จะมีเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวในเกาหลีนะครับว่า ตอนนี้ล่าสุด เดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสามเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างอะไรพวกนี้เนาะโอเคสวัสดีครับ